Like the performance. If you like the performance, you can dance Nora, Nora. Everybody can dance Nora.
ไม่ง่ายนะคะ เมื่อครูโนราต้องร้องรำบนเรือกอนโดล่า สัญลักษณ์แห่งสายน้ำของเมืองเวนิสอิตาลีค่ะ แต่ครูธรรมนิตย์นิคมรัตน์หรือว่าโนราธรรมนิตย์ดำรงศิลป์สสาโรธศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงโนรา ได้มาซักซ้อมคิวและฝึกจังหวะการทรงตัวมาแล้ว 1 วันล่วงหน้านะคะคุณผู้ชม ให้คุ้นเคยกับวิถีสัญจรทางน้ำของคนที่นี่ ภาพที่ออกมาก็เลยเนี่ยค่ะ แข็งแรงสวยงามจริง ๆ อย่างที่เห็นนะคะ ที่สำคัญบทร้องใช้ประกอบการแสดงอยู่นี้ ครูยังแต่งขึ้นใหม่ เพื่อเล่าเรื่องโนรามาเยือนเวนิสด้วย พร้อมชวนให้ชมงานศิลปะหลากหลาย ที่ตีความโนราค่ะ ทั้งหมดแสดงอยู่ในอาคารปารัสโซปิซานีซันตามารีนาในนิทรรศการมรดกโนรา โดยสงขลาพาวิลเลียนค่ะ โชว์กลางน้ำของศิลปินโนราชั้นครูอยู่ท่ามกลางสายตาชาวเมืองเวนิสที่จับจ้องแบบนี้นะคะ คนไทยที่มาร่วมชมบอกว่าคิดถึงบ้านที่ภาคใต้มากค่ะ ที่มีโนราเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตนะคะ ส่วนครูธรรมนิตย์หวังให้การมาเยือนเวนิสครั้งนี้ทำให้เห็นความเป็นไปได้ค่ะ ในการนำศิลปะไม่ว่าจะเป็นแขนงอะไรก็ตาม มาเผยแพร่ในต่างแดนนะคะ ไปฟังเสียงศิลปินแห่งชาติของเรากันค่ะ
ภูมิใจนะครับที่สามารถจะทำให้โนรานี่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกโดยเฉพาะในเมืองเวนิสซึ่งเป็นเมืองแห่งศิลปะแสดงว่าศิลปะพื้นบ้านโนรานะครับเข้ามาถือจุดศูนย์กลางของความร่ำรวยทางวัฒนธรรมอันมีคุณค่า แล้วก็คิดว่าจะเป็นใบเบิกทางให้ศิลปินโนราคนต่อๆไปนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาสืบทอดเผยแพร่ที่เมืองเวนิสอีกนะครับ
ดีใจมากค่ะที่วัฒนธรรมทางภาคใต้ มาเผยแพร่ทางในยุโรปค่ะ แล้วก็มาถึงถิ่นเยือนถิ่นเวนิสค่ะ คนไทยในเวนิสแล้วก็แถบใกล้เคียงนี่ยินดีมากค่ะ ดีใจมากค่ะ
ทำให้คิดถึงบ้านไหมพี่อ้อย
คิดถึงมากค่ะ คิดขนลุกเลยค่ะ คิดถึงมากค่ะ เพราะว่าพอเราเห็นวัฒนธรรมความเป็นไทยแล้วทำให้นึกถึงตอนสมัยเด็กค่ะ
ค่ะผูกพันยังไงไหมคะโนรา
ผูกพันคือตอนเป็นเด็กๆเราก็จะตามพ่อแม่หรือว่าตายายเนี่ยไปดูค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีโนราแสดงแปลว่า มีสิ่งดีๆเข้ามาแปลว่าคนใต้เขาจะบนบานศาลกล่าว ถ้าได้ในสิ่งที่สมหวังเขาจะเอาโนรามาแสดงนะคะ
First time I saw Nora is
ส่วนคนนี้ค่ะ ซาแมนธานักศึกษาในอิตาลีนะคะ มาชมการแสดงโนราด้วย เพราะว่าเรียนเอกภาษาไทยค่ะ เลยบอกว่าสนใจวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วนะคะ ก็เคยรู้สึกว่าการแสดงโนรานั้นแปลกตาดี แต่หลังจากชมการแสดงวันนี้แทบอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆ เธอรู้สึกว่าโนรามหัศจรรย์ค่ะ เป็นศาสตร์ที่ถ่ายทอดออกมาจากข้างใน และก็จะเป็นสิ่งใหม่ที่เธอจะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ แหมเมื่อกี้มีเสียงเชียร์แบบนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจจริงๆค่ะ ส่วนนี้บรรยากาศนิทรรศการมรดกโนรานะคะ มีศิลปะหลากหลายรูปแบบ ทั้งร่วมสมัยและดั้งเดิมด้วย เช่น ภาพถ่ายจิตรกรรม วิดีโออาร์ตนะคะ conceptual art รวมถึงสื่อใหม่ที่ใช้ทฤษฎีภาพติดตาแบบการทำแอนิเมชันก็มานำเสนอเอกลักษณ์ของการรำโนรา ซึ่งงานนี้เกิดจากความพยายามของกลุ่มศิลปินค่ะนำโดยอาจารย์อมฤตชูสุวรรณศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ปี 2563 จิตรกรรมสื่อผสม ก็อยากจะพาศิลปินไทยไปแสดงงานนานาชาติ โดยไม่จำเป็นต้องรอการผลักดันจากรัฐนะคะ หรือรอการคัดสรรเป็นตัวแทนของชาติเสมอไป แนวคิดไม่ต่างจากพาวิเลียนเล็กๆที่ผุดขึ้นมากมายในเกาะเวนิส ในช่วงเวลาเดียวกันกับโอลิมปิกของวงการศิลปะเวนิสเบียนเนเล่ค่ะ